ค่ะวันนี้พี่ยานะคะก็ได้มีโอกาสนะคะมาถวายรถให้กับหลวงพ่อนะคะ ไปที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ถวายนะคะ ก็ให้กัลยาณมิตรนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ยาด้วยนะคะ แล้วก็มีสิ่งของที่พี่ยานำมาถวายก็ปลากระป๋องอาหาร แล้วก็มาม่านะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ยาด้วยนะคะ อันนี้พี่ยาก็ถวายหลวงปู่ไว้ใช้ในทางการเกษตรนะคะสำหรับที่วัดเอาไว้ปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกผักค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์กับทางวัดนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ก็เอาไว้สารพัดประโยชน์เนาะปั่นไฟ
ค่ะ
ปั่นน้ำแล้วก็พรวนดินแล้วก็ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยฉีดยาเลยสารพัดประโยชน์ ก็ขออนุโมทนาบุญกับอารยาธนไมตรีจิตตลอดถึงเพื่อนๆแล้วก็ลูกๆและหลานทุกคนขอเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ